สู้แค่ตาย โดยหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ความหนักที่สุดก็คือใจ ความเบาที่สุดก็คือใจ ความหยาบที่สุดก็คือใจ ความละเอียดหรืออัศจรรย์อย่างยิ่งก็คือใจ อยู่ที่ใจนี้ทั้งนั้น โลกจะเป็นความสงบร่มเย็น หรือเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายมากน้อยเพียงไร ก็ขึ้นอยู่กับใจ เพราะใจเป็นผู้ครองร่าง ครองโลก ใจจึงควรได้รับการอบรมศึกษาไปตามเหตุตามผล ซึ่งเป็นแนวทางที่ชอบธรรม เพื่อจะได้นำอันนั้นออกแสดงออกมา เพื่อเป็นกิจการงานที่ชอบธรรม การแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อได้รับการอบรมโดยเหตุโดยผล ที่เรียกว่าธรรมแล้ว ย่อมเป็นไปด้วยความราบรื่นดีงามทุกอย่าง ไม่ว่าส่วนย่อยส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับใจนี้ทั้งนั้น ว่าหนักก็หนัก มันยกไม่ขึ้น ยกใจ ถ้ายกขึ้นมันก็ควรจะผ่านจะพ้นไป ความทุกข์ทั้งหลายไปได้แล้ว มีใครเขานอนจมอยู่ในกองทุกข์ ทำไมถึงไม่ยกให้มันขึ้น นี่เพราะมันยกไม่ขึ้น มันชอบอยู่ในทุกข์โดยไม่รู้สึกตัว สิ่งที่เราไม่รู้นั่นแหละ คือสิ่งที่เป็นนายเรา ก็พูดแล้วก็ไม่พ้นจากกิเลสน่ะ เราไม่รู้ก็ทำให้อยากทำ ทำแล้วก็เกิดผลขึ้นมา เป็นความเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นต่อเนื่องกันเป็นลำดับ ไม่มีที่สิ้นสุด อืม มันยาก ที่ว่ายกของหนักคือจิตใจ ถ้ายกได้แล้วก็พ้นจากสิ่งที่กดท่วง คือสิ่งที่หนักมากๆนั้น อันเป็นสิ่งที่ต่ำช้าเลวทรามนั้นออกไปได้โดยลำดับ จิตก็ยกขึ้นง่าย จะยกใส่ความภาคความเพียร ยกใส่สติปัญญาอะไร ก็ยกได้ง่าย เพราะเป็นอัตเป็นธรรมไปแล้ว อัตธรรมเป็นความละเอียด คัมภีรภาพ สุขุมคัมภีรภาพมาก เมื่อจิตกับธรรมเข้ามีความเกี่ยวเนื่องกันเข้าไปโดยลำดับแล้ว จิตก็ย่อมเบา จะทำอะไรก็ง่าย ขึ้นชื่อว่าความดีความชอบแล้ว และในระหว่างที่จิตจมอยู่กับความหนักหน่วงทวงใจนั้นน่ะ มันยกอะไรยาก สู้จมอยู่นั้นไม่ได้ในความรู้สึก คือความจมมันมีธรรมชาติที่ให้จมนั้นมันมีน้ำหนักมากกว่า เทียบกันก็เหมือนกับว่า แม่เหล็กเศษเหล็กเล็กๆน้อยๆก็วิ่งเข้าไปหาตัวเหล็กหมด ตัวแม่เหล็กหมด เพราะนั้นมันมีกำลังมาก ดึงดูดเรื่องกิเลสตัณหาอาสวะ ก็มีอำนาจดึงดูดจิตใจ ให้เข้าฝังจมอยู่ภายในตัวเอง ไม่สามารถที่จะแยกแยะออกได้ ท่านจึงต้องเอาสิ่งที่ไปผลักดันออกคือธรรม ผลักดันออกจากหล่มลึก คือกิเลสอาสวะที่ว่าห้วงน้ำ ต้องพยายามลาก พยายามเข็น พยายามต่อสู้ โดยถือหลักธรรมเป็นเครื่องมือไม่ลดละ สติก็ใช้ ปัญญาก็ใช้ ความอุตสาห์พยายามก็หนุนเข้าไป ความอดความทนหนุนเข้าไปด้วยเหตุด้วยผลว่าการทำลงไปนี้มิใช่ทำเพื่อความล่มจม เราทำเพื่อจะถอดถอนตนออกจากที่ลุ่มลึก อันเป็นสิ่งที่ให้เกิดความทุกข์ความลำบากทรมานมาเป็นเวลานาน แม้จะลำบากรำคาญเพียงไร เราก็จะต้องตะเกียกตะกายเพราะไม่ต้องการที่จะจมอยู่ในสิ่งสกปรกโสมมซึ่งเป็นกองทุกข์ล้วนๆนั้น พระพุทธเจ้าท่านก็ต้องทรงคิดอย่างนี้เหมือนกัน ก่อนที่จะได้เสด็จสละราชสมบัติ สิ่งที่รักที่ชอบใจทั้งหลายออก ทั้งๆที่โลกทั้งหลายก็ชอบใจกันทั้งนั้น ไม่มีใครสามารถจะทำได้แต่พระองค์ทำไมจึงทำได้เช่นนั้น ก็เพราะความคิดความเห็นดังที่กล่าวมาแล้วนี้เป็นสำคัญ ต้องพยายามตัดลูกใครใครจะไม่รัก เมียใครใครจะไม่รัก สมบัติสิ่งของเงินทอง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่งแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าในหัวใจมนุษย์ทั้งนั้น แม้ตัวเองก็ต้องมีถือว่ามีคุณค่า จิตใจเองต้องมีคุณค่า แล้วไม่อยากจะได้รับความทุกข์ความลำบากในการเสียสละ ในการประพฤติตนเพื่ออรรถเพื่อธรรม โดยถือว่าเป็นความลำบากไม่อยากสละจิตไปเพื่อความลำบากเช่นนั้น แต่พระองค์ก็ยังต้องทรงเสียสละ เสียสละจนกระทั่งว่าเหมือนกับโลกหวั่นไหวไปเลย นะมันเหนียวแน่นขนาดไหนกิเลสดูสิ เหมือนกับโลกธาตุหวั่นไหว เวลาเสด็จออกไปทรงผนวดแล้วมีใครที่จะมีความสามารถอาถรรพ์มีความภาคเพียรความอดความทนดังพระพุทธเจ้า
เมื่อได้รับสติปัญญาเป็นเครื่องซากฟอกให้เห็นเหตุเห็นผลแล้วจิตก็แน่วอยู่ตามความจริงของตนนี่ยาหายหมดเรื่องความที่จะคิดถึงอยู่ถึงยาคิดไม่ได้ไม่คิด คิดไปไหนคิดไปแล้วมันก็ไม่มี อย่าไปคิดให้เสียเวลานะคิดที่ตรงนี้ตรงที่ควรจะให้คิดนี่ ทุกเกิดคิดที่ตรงนี้เวทนามากน้อยเกิดที่ตรงนี้การเจ็บไข้ได้ป่วยเกิดที่ร่างกายนี้พิจารณาที่ตรงนี้สติปัญญาก็มีอยู่ที่นี่ค้นกันลงที่นี่นะหมุนติ้วติ้วติ้วลงไป พอได้ที่แล้ว ก็ทุกขเวทนาหายหมดนี่เรียกว่าไม่เสียผลเสียประโยชน์เรียกว่าลบข้าศึกได้ชัยชนะ หากว่าจะตายในเวลานั้นจิตก็ไม่ย่อท้อ จิตก็สามารถรับรองตัวได้ หรือช่วยตัวเองได้ไม่ให้ทุกขเวทนาทั้งหลายเข้ามาครอบงำจิตได้เลยเพราะอำนาจของสติปัญญารอบตัว หากว่าจะตายในขณะนั้นก็ตายไปอย่างสุคโตนุ่น นี่ ทำให้เบาก็ได้อย่างนี้ จิตทำให้ฉลาดก็ได้ทำให้โง่ก็ได้แล้วแต่ผู้ที่จะปฏิบัติแก้ไขตัวเองอย่างไร จะพาให้จมจมตั้งกับตั้งการก็จมอยู่ได้ไม่มีวันอิ่มพอในความจมจมในวัฏสงสารคือความเกิดแก่เจ็บตายนี้อิ่มพอที่ไหนถ้าอิ่มพอแล้ว สัตว์โลกก็ไม่ควรจะบำเพ็ญธรรม เมื่อมันเกิดตายเกิดตายด้วยความทุกข์ความลำบากตามภพชาติต่างๆนั้นมาพอตัวแล้วมันก็พ้นตัวไปได้เพราะมันอิ่มพอแล้วแต่นี้ไม่มีความอิ่มพอ เกิดเท่าไหร่ตายเท่านั้น ตายเท่าไหร่เกิดเท่านั้นเพราะสิ่งที่จะทำให้พาเกิดก็คือกิเลสกิเลสมีความพอตัวเมื่อไหร่ไม่เคยมีความพอตัว นัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำมหาสมุทรทะเลหลวงอะไรก็สู้ความอยากของจิตนี้ไม่ได้ ความอยากนี้ก็คือกิเลสนั่นเองมันมีความพอตัวที่ไหนถ้าเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ พอตัวแล้ว กี่กับกี่กันก็ไม่มีหวัง นะไม่มีฝั่งมีแดนพอที่จะปีนขึ้นได้เลยเพราะฉะนั้นจึงต้อง แก้ พยายามแก้พยายามคืบคลานพยายามบึกบืนพยายามต่อสู้ สลัดปัดออก เพื่อจะพ้นหาฝั่งหาแดนที่เป็นความพ้นทุกข์ไป โดยลำดับลำดับด้วยศรัทธาความเพียรมีสติปัญญาเป็นเครื่องมือสำคัญ ผลคิดพินิจพิจารณาเข้าที่นี่พระพุทธเจ้าสาวกทั้งหลายท่านพ้นจากทุกข์ท่านไม่พ้นที่ไหน พ้นที่กองทุกข์นี่แหละ แต่ถ้าไม่พิจารณากองทุกข์ในหากไม่พ้น ต้องถือกองทุกข์เนี่ยเป็นหินลับสติปัญญาให้มีความแก้วกล้าสามารถรู้ทันกับสัจธรรมเหล่านี้ ทุกข์ทั้งหลายจะไม่เป็นภัยต่อจิตใจเลยทุกข์สักแต่ว่าทุกข์ปรากฏตัวอยู่เช่นนั้นแม้จะไม่ดับไปก็ตามเพราะอำนาจพิจารณาแห่งสติปัญญาที่นารู้รอบครอบตัวถึงแล้ว ทุกขเวทนาจะตั้งอยู่ตามความจริงของตนไม่สามารถที่จะเข้ามากระเทือนจิตใจได้เลยเพราะปัญญารอบตัวแล้วจิตก็จะตั้งอยู่ตามความจริงของตนต่างอันต่างจริงไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกันนี่ เมื่อความจริงเข้าถึงกันแล้วไม่เกิดเรื่องต่อกันไอ้เรื่องความจริงกับความปลอมที่มันวุ่นกันอยู่มีแต่ความจอมปลอมเข้าแซงหน้าไปเรื่อยๆมันจึงทำให้จิต จมอยู่เรื่อยๆเราบ่นถึงเรื่องเงินบ่นอยากพบความสุขความเจริญแล้วความสุขความเจริญมันอยู่ที่ไหน เวลานี้ผู้ต้องการความสุขความเจริญมันจมอยู่กับอะไรมันถึงมีความสุขความเจริญไม่ได้ทั้งๆที่เราปรารถนาด้วยกันทั้งโลกเนี่ย ถ้าเราไม่แก้สาเหตุในจุดนี้แล้ว มันก็ไม่มีทางที่จะไปจะปล่อยให้จิตใจพอตัวแล้วพ้นทุกข์ไปเองจะปล่อยให้กิเลส พอตัวและสลัดปัดทิ้งคนปล่อยคน ให้เหมือนกับว่าเขาปล่อยนักโทษออกจากเรือนจำนี่ ไม่มีหวัง นะก็ต้องผูดหมัดกันไปเรื่อยๆอยู่แบบอย่างนี้นอกจากจะใช้สติปัญญาพิจารณาดังที่ว่าเนี่ยนั่นแหละ ศาสนาจึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งกับมนุษย์ผู้ต้องการความหลุดพ้นจากความจองจำทั้งหลายให้พ้นทุกข์ไปได้ โดยลำดับลำดับจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำศาสนาเข้ามาเป็นเครื่องมือดำเนิน เป็นขั้นเป็นขั้นทีเดียว เพราะกิเลสมีหลายขั้น อันจึงสอนมาตั้งแต่ทานศีลภาวนาทานเพื่อประโยชน์อะไรก็เพื่อจะเสียสละเพื่อจะตัดความตนีเหนียวแน่นซึ่งเป็นกิเลส ตัวสำคัญอยู่ภายในจิตใจของเราตัวหนึ่งแล้วจะได้เกิดประโยชน์แก่ผู้ที่รับเสียสละจากเรา เช่น การให้ทานทานก็จะแปลว่าการให้ ถอดออกไปจากตัวของเราดึงออกไปจากความเป็นสมบัติของเราความตนีเหนียวแน่นของเราเนี่ยดึงออกจนมันขาดสละทานไปได้มากน้อยเพียงไรผู้ที่รับทานนั้นก็รับความสุขความสบายเรากำจัดความตนีเหนียวแน่นออกได้เราก็มีความพระสุขเย็นใจ มันมีความเย็นใจได้ ทั้งสองราย คือเป็นความสุขความสบายได้ทั้งสองฝ่ายผู้ได้รับการสงเคราะห์เราผู้นั้นก็มีความสุขเราที่เสียสละเราที่ตัดขาดจากความตนีเหนียวแน่น อันเป็นสิ่งที่กดถ่วงจิตใจอยู่มากมายนี้ออกได้เราก็เป็นสุข นี่ท่านสอนไปตั้งแต่นี้นี่เป็นการปราบกิเลสทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นศาสนาจึงเกิดขึ้นมาจะทุกแง่ทุกมุมแข่งความดีทั้งหลายที่จะเป็นตัวอย่างแก่โลกได้เป็นอย่างดียิ่ง ดังที่กล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า มันขี้เกียจนะนี่ไปบวชเสียดีนั่นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ในช่างส้วมในช่างห้องน้ำเนี่ยศาสนาไม่ใช่ห้องน้ำห้องส้วมเทมูดเทคูดไปเทใส่อย่างนั้นได้อย่างไรพูดถึงเรื่องความภาคความเพียรความเสียสละความอดความทนถึงเป็นถึงตายแล้วจะมีใครเกินพระพุทธเจ้าไปได้นั่นเนี่ยต้นเหตุที่จะได้ทำอันประเสริฐเลิศโลกมาประกาศสอนโลกทั้งหลายท่านได้มาด้วยวิธีนั้นฉะนั้นการที่จะรื้อถอนตนให้พ้นจากทุกข์ได้โดยลำดับซึ่งมันฝังจมมาเป็นเวลานานจึงต้องอาศัยความภาคเพียรอย่างเต็มกำลังความสามารถขาดดิ้นของเราไม่ยอมลดละไม่ยอมถอยหลังถ้าถอยลงไปก็ต้องจมไม่ถอยแล้วไม่จมค่อยคืบคลานขึ้นมาได้โดยลำดับลำดับแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ร่างกายของเรานี่มันไม่มีประโยชน์อะไรแหละถ้าไม่พาทำประโยชน์เสียตั้งแต่ในเวลานี้ตายแล้วจึงยุ่งกันโอ้โหยุ่งมหายุ่งนะสิมันดูไม่ได้นี่ไอ้เรื่องตายนี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตมากยุ่งกันไปหมดทั้งคนเป็นนะยุ่งมาก คนตายก็ไม่สู้เท่าไหร่แต่คนเป็นนี่ยุ่งมากหาอะไรอะไรมายุ่งกันไปหมดแม้แต่พระตายก็ยังยุ่งมากไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นเลยก็ยังเป็น เก็บหมักเก็บดองเอาไว้ไม่ทราบว่ากี่เรื่องกี่ราวเอามาวุ่นวายหลั่งไหลกันมายุ่งด้วยกันโดยไม่มีเหตุมีผลอะไร เท่าที่ควรเลยมันก็ยังเป็นนี่เพราะหัวใจมนุษย์นิยมชอบอย่างนั้นเวลายังมีชีวิตอยู่จะสนใจประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีให้เกิดจากสกลกายนี้ก็ไม่ค่อยจะสนใจนะเวลาตายแล้วจะให้ร่างกายนี้เป็นประโยชน์มันจะเป็นประโยชน์ได้มากน้อยอะไรถ้าไม่พาทำได้ตั้งแต่บัดนี้นั่นทำให้มันพอแล้วตายแล้วก็ทิ้งเท่านั้นเองเป็นประโยชน์อะไรถ้าเป็นประโยชน์อยู่มันจะตายไปทำไมมันไม่เป็นประโยชน์มันหมดกำลังความสามารถที่จะให้เป็นประโยชน์ต่อไปแล้วมันถึงตายอ่าเพ่งลงไปอันไหนที่เป็นสาระสำคัญซึ่งได้จากการกระทำจากทางร่างกายนี้เราก็เอาไปเป็นประโยชน์ของเรานี่ชื่อว่าเป็นผู้ไม่ประมาทเวลานี้ชีวิตร่างกายของเรากำลังเป็นประโยชน์
ทำกิจการทางโลกก็เป็นประโยชน์ทางธรรมก็เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นงานทั้งสองประเภทนี้ซึ่งเรามีความสามารถอยู่ที่จะต้องทำเราก็ต้องได้ทำด้วยความจำเป็นของเรา โลกก็ต้องทำงานทางโลกก็ต้องทำเพราะร่างกายสังขารร่างกายของเรานี่มีความจำเป็นอยู่ตลอดเวลาอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องมีเครื่องนุ่งเครื่องห่มปกปิดสกลกายมีที่อยู่ที่อาศัยมีปัจจัยเครื่องสนับสนุนอาหารการบริโภคเต็มไปหมดยูกยาไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่ามีมากเพียงไรมนุษย์นี่มันเป็นอย่างนั้นสัตว์เขาก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกผ้านุ่งผ้าห่มเขาก็ไม่มีที่นอนหมอนมุ้งเขาก็ไม่มียูกยาแก้ไข้เขาก็ไม่มีเขาก็เป็นสัตว์มาได้แต่มนุษย์เรานี่ถ้าพูดอย่างหนึ่งเขาอ่อนแอกว่าสัตว์นะไปที่ไหนพลุงพลังด้วยเครื่องนุ่งห่มด้วยเครื่องอยู่เครื่องกินเตรียมกันไปเต็มที่เต็มฐานกลัวแต่จะตายนี่ยูกยาปาแป้งอะไรเอาไปหมดยุ่งไปหมดนี่เราพูดอย่างหนึ่งอ่อนแอกว่าสัตว์ก็ได้นี่เราพูดในแง่ที่จะเป็นประโยชน์แก่เราให้ใจของเราอาจหารเราไม่ได้ตำหนิสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายทำเป็นความชอบธรรมแล้วสำหรับมนุษย์ที่ทำเช่นนั้นเพราะมนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์แล้วร่างกายด้วยความต้านทานของเรามันก็ไม่เหมือนสัตว์มันผิดกันมนุษย์เราเกิดมาด้วยวิธีด้วยเหตุนี้ด้วยต่างกันอย่างนี้ก็ต้องทำแบบต่างกันแต่อย่าให้หลงจนเกินเหตุเกินผลจนถึงกับว่าหาสาระประโยชน์อะไรไม่ได้จากการกระทำนั้นเลยด้วยความนอนใจนี้เป็นตัวเหตุหรือความอ่อนแอเป็นตัวสำคัญเป็นเครื่องหนุนอย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ทางด้านจิตใจเลยเพราะฉะนั้นการกล่าวนี้จึงกล่าวเพื่อทางด้านจิตใจโดยเป็นสิ่งสำคัญมากเพื่อให้ใจนี่ได้สะดุ้งตัวได้ตื่นเนื้อตื่นตัว ดังพระกรรมฐานท่านเที่ยวอยู่ตามป่าตามเขายกตัวอย่างท่านอาจารย์มั่นเป็นต้น เฮ้ยยูกยาถ้าไม่ได้ติดเนื้อติดตัวไปเลยเวลาเป็นอ้าวโรคนี้เวลาจะเป็นมันมาจากไหนนี่มันก็เกิดขึ้นภายในร่างกายนี่เป็นเจ็บไข้ปวดหัวก็ตามมันเกิดขึ้นที่นี่เวลาหาจะหาอยู่หายามาจากที่ไหนมันเกิดที่นี่มันไม่นอนกระดับที่นี่มันไม่มีความสามารถที่ต้านทานกันมันก็ตายที่นี่เกิดกับตายเป็นของคู่กันโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นกับดับไปมันก็เป็นของคู่กันมันจะไปไหนนี่ท่านว่าพวกสัตว์สารสิงเต็มอยู่ในป่าในเขานี่เขาไม่เห็นมีอยู่มียาเขาก็มีธาตุมีขันธ์เช่นเดียวกันเขาก็ต้องอาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยเช่นเดียวกับมนุษย์แต่ทำไมเขาจึงไม่สูญพันธุ์ทำไมเราจึงกลัวนักอ่อนแอนักท่านฟิตใจของท่านเอาที่สู้ สัจธรรมเป็นธรรมโมสถเป็นเครื่องแก้ไม่ให้จิตใจลุ่มหลงไปกับสิ่งเหล่านี้อันจะก่อความทุกข์ให้แก่ตนเอง พิจารณาจนกระทั่งถึงทราบเรื่องเหตุเรื่องผลทุกสิ่งทุกอย่างภายในร่างกายตลอดโรคภัยไข้เจ็บหายไปเลยก็มีดังที่เขียนไว้แล้วในประวัติหาดูว่าแม้โรคภัยไข้เจ็บมันหายไม่ไปก็ตามเรื่องจิตใจนั้นก็ต้องมีความเข้มแข็งมีความเฉลียวฉลาดต่อวิธีการปฏิบัติต่อตนเองซึ่งเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเป็นพิเศษผิดกับคนธรรมดาอยู่มากมายนี่ก็เคยได้ปฏิบัติอย่างนั้นมาเช่นเดียวกันเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมากๆแล้วห้ามไม่ให้ใครเข้าไปเกี่ยวข้องเลยถ้าสมมุติมีอยู่กับหมู่กับเพื่อนนี่ก็ปิดประตูแล้วบอกทันทีห้ามยังขาดเลยว่าใครอย่ามาแตะต้องใครอย่ามาเปิดประตูเป็นอันขาดถ้าหม้อไม่ภูมิประตูนี้ไม่เปิดห้ามไม่ให้ใครเข้ามาเกี่ยวข้องนะคือวันนี้จะต้องพิจารณากันอย่างเต็มภูมิเต็มฐานทีเดียวเพราะว่านี่ก็เป็นทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นจากการเจ็บไข้ ทุกขเวทนาที่เราเคยเกิด เพราะการนั่งภาวนามาตั้งหลายหลายชั่วโมง เรายังสู้ได้ยังพิจารณาแทงทะลุปลุกโปร่งไปได้ ได้เหตุได้ทำได้ความเฉลียวฉลาดได้ความศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญขึ้นมาภายในจิตใจเราแต่ละครั้งละครั้งไม่เคยพลาดไปเลย แต่นี่เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เราจะปฏิบัติอย่างไรนะ ถ้าเราไม่ปฏิบัติอย่างนั้นเราจะปฏิบัติทางไหน ไม่มีทางหลีกเว้นได้ เพราะร่างกายนี้เป็นที่เกิดขึ้นแห่งโลก สติปัญญาเป็นเครื่องพินิจพิจารณาความจริงที่เกิดขึ้น โลกแต่ละชนิดที่เกิดขึ้นต้องทำให้เกิดทุกขเวทนา ทุกขเวทนานั้นเป็นสัจธรรม เราไม่พิจารณาสัจธรรมที่เกิดขึ้นกับเรานี้เราจะพิจารณาอะไร เรากลัวสัจธรรมแล้วก็เท่ากับว่าเรากลัวกิเลสเราก็สู้กิเลสไม่ได้ ถ้าเราพิจารณาสัจธรรมให้เข้าใจแจ่มแจ้งตามเป็นจริงแล้ว ก็ชื่อว่าเรามีความเฉลียวฉลาดเอาตัวรอดได้ ค้นลงไปทีเดียว ทุกข์เกิดขึ้นมาจากไหน เป็นที่ตรงไหน ค้นลงไปค้นลงไปหมุนติ้วติ้วติ้วเลย จิตจนกระทั่งทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นอย่างเต็มที่ในขณะที่เจ็บหนักๆนะหายออกไปขยายตัวออกไป ขยายตัวออกไป พอสติปัญญาไล่ต้อนเข้าไปโดยลำดับ ไล่ต้อนหาความจริงเจอความจริงที่ตรงไหน ทุกขเวทนากระจายออกกระจายออกกระจายออก เห็นอย่างชัดเจนภายในใจจนกระทั่งร่างกายทุกส่วนที่เป็นกองทุกขเวทนาที่ซึ่งเกิดขึ้นจากการเจ็บไข้นั้น หายไปหมดเลย เหลือแต่ความรู้ล้วนๆแม้แต่ร่างกายที่ปรากฏตัวอยู่ในขณะนั้น พร้อมกับทุกข์ที่กลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เหมือนกับจะว่าแยกกันไม่ออก ก็กลับหายไปอีก ทั้งร่างกายก็หายไป ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในร่างกายหายไป ร่างกายหายไปในความรู้สึก เหลือแต่ความรู้อันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากล้วนๆทรงตัวอยู่ โดยไม่กำหนดกฎเกณฑ์ว่าอยู่สูงอยู่ต่ำอยู่ดินฟ้าอากาศที่ตรงไหน หายเงียบไม่มีร่างเป็นที่สิงสถิตในความรู้สึกเวลานั้น นั่นเป็นความอัศจรรย์ขึ้นมาแล้ว พอถอนออกมาเท่านั้น โลกหายไปเลยนะนี่เรียกว่าปัญญา สติปัญญาพิจารณาสัจธรรม เมื่อรู้สัจธรรมแล้วจะไม่ถอนทุกข์จะไม่ถอนกิเลสอาสวะจะถอนอะไร ก็สัจธรรมก็เป็นความจริงแต่ละอย่างละอย่างทุกข์ก็เป็นความจริง สมุทัยก็เป็นความจริง สติปัญญาที่เรียกว่ามรรคก็เป็นความจริง ต่างอันต่างจริง เมื่อเข้าถึงแล้วก็เป็นความจริงล้วนๆ จิตจะปลอมมาจากที่ไหน
การทำอันใดที่พระพุทธเจ้าทรงสอน แล้วต้องมีความหมายทุกสิ่งทุกอย่าง ศีลก็เหมือนกัน ระงับดับกิเลสประเภทหนึ่ง ต่อจากนั้นก็ภาวนา ภาวนานี่เป็นสิ่งที่รวมยอดที่จะฆ่ากิเลสทั้งหลาย รวมตัวเข้าไป ดังที่เคยสอนแล้ว ภาวนาก็คือการเรียนรู้ความจริงของตัวเองที่มันเกิดขึ้นอยู่เสมอ ในเวลานี้เราพูดเรื่องความจริงไม่ได้ เพราะจิตเรามันเที่ยวตำหนิโน้นตำหนินี้ หาความจริงในตัวเองไม่ได้เลย ว่าร่างกายเป็นอย่างนั้น ส่วนนั้นเป็นอย่างนั้น ส่วนนี้เป็นอย่างนี้ ตำหนิเขาวันยังค่ำ คืนยังรุ่ง แต่ไม่เกิดประโยชน์อะไรหากตำหนิอยู่เช่นนั้น เรียกว่าจิตมันปลอม ไม่มีความจริงในตัวเอง จึงจะชมสิ่งใดว่าจริงไม่ได้ มันต้องเป็นอย่างนั้นเสมอไป การปฏิบัติจึงคอยพิจารณา คอยสอดส่องดู เฉพาะอย่างยิ่งร่างกายจิตใจ จิตใจมีความปรุงความแต่งไปอย่างไรบ้าง ไปทางใดบ้าง หนักเบาในทางใด ให้พิจารณาจิตของตัวเอง แล้วคอยตำหนิติเตียน คอยกำจัดคอยหักห้าม คอยแก้ไขกันทางกระแสจิต ร่างกายเป็นอะไรขึ้นมา ความเจ็บไข้ได้ป่วยประการใดให้พิจารณาลงเป็นสัจธรรม ให้เห็นตามความจริงของมัน อย่าไปฝืนความจริง อย่าเอาความอยากเข้าไปตั้งในทุกขเวทนานั้นๆ มันจะทำให้ทุกข์นั้นกำเริบขึ้นมากมาย เพราะความอยากนี้เป็นเรื่องของกิเลส แต่ความต้องการให้รู้ความจริงนั้นเป็นเรื่องของธรรม ให้รู้ด้วยปัญญาพินิจพิจารณาให้เห็นแจ่มแจ้งชัดเจนแล้ว มันจะแยกตัวกันออกเองโดยไม่ต้องสงสัย เนี่ย ศาสนาท่านสอนให้มีความเข้มแข็ง ให้ปราบปรามกิเลสซึ่งมีอยู่ภายในตัวเอง เป็นเครื่องกดท่วงจิตใจอยู่ตลอดเวลานี้ ไม่มีอันใด มีแต่กิเลสล้วนๆ มีแต่กิเลสทั้งนั้น เป็นเครื่องกดท่วงจิตใจของสัตว์โลก ให้รับความทุกข์ความลำบาก เราอย่าเข้าใจว่าจะเป็นทุกข์เพราะอะไรเลย ความทุกข์เพราะดินฟ้าอากาศนั้นมันไม่กระเทือนจิตใจ แต่เรื่องของกิเลสนี้กระเทือนมาก กระเทือนจิตใจ อะไรจะขาดตกบกพร่องไปบ้าง ถ้าจิตใจเรามีความผาสุกด้วยอรรถด้วยธรรมแล้ว เราพออยู่ พอเป็นพอไปทั้งนั้น แต่ถ้ากิเลสมันเดือดร้อนวุ่นวาย มีความประเสือกกระสน กระวนกระวาย ด้วยความทะเยอทะยาน ด้วยความอยากความหิวโหย เป็นเครื่องราวีจิตใจอยู่แล้ว จะมีอะไรมากมายก่ายกอง มีกองเงินกองทอง เท่าภูเขา มันก็หาความสุขไม่ได้ เพราะตัวนี้เป็นตัวทุกข์ จะเอาความสุขมาจากไหน ขึ้นไปนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง ก็จะไปร้องห่มร้องไห้ เกิดความทุกข์ร้อนวุ่นวายระสำระสาย อยู่บนกองเงินกองทองนั่นแหละ เพราะตัวนี้เป็นตัวโรคอันสำคัญ จึงต้องแก้ลงที่ตรงนี้ เออ ความโลภความโกรธความหลงแต่ละชนิดชนิด ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ๆนี้ เป็นโรคอันสำคัญที่เกาะอยู่ภายในจิตใจแล้ว เอาจิตใจมาเป็นอาหาร ขูดริดจิตใจอยู่นั้นวันยังค่ำคืนรุ่ง แต่จิตใจนี้ทนมาก ถึงจะถูกทรมานด้วยกิเลสประเภทใดๆก็ตาม ก็ยังทนตัวอยู่นั่นแหละ เราจึงได้มองเห็นความรู้ของเราอยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเป็นสิ่งที่ไม่แน่นหนามั่นคงแล้ว จิตนี้แหลกไปนานแล้ว ไม่มีจิตอยู่ในร่างคนนั้น และร่างสัตว์เลย แต่นี้ก็มีเพราะความทนทานของจิต เพราะฉะนั้นสาระสำคัญจึงอยู่ที่จิต จึงต้องพยายามดัดแปลง แก้ไข ปราบปราม สิ่งที่เป็นข้าศึกให้จิตของเราได้เบาขึ้นไปโดยลำดับ แล้วจะกลายเป็นของเบาขึ้นมา เวลานี้จิตกำลังหนัก จะนั่งภาวนาก็หนัก เกิดความขี้เกียจขี้คลาน กลัวเจ็บนั้นปวดนี้ ดูเวล่ำเวลาคิดไปเดือนปีนาทีโมงไปหมดนั่นน่ะ เหมือนจะเข้าตะแลงแข่ง เหมือนจะเข้าโรงฆ่าสัตว์ เหมือนจะถูกฆ่าถูกประหัตประหาร เหมือนจะถูกโยนลงในเหวในบ่อ ถ้าจะนั่งภาวนา มันเกิดความทุกข์ความร้อนความลำบากไม่อยากจะทำ นี่คือว่ามันหนักมากอย่างนี้จิตน่ะ ถ้าจะพาภาวนายกไม่ขึ้น เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ ภาวนาชำระจิตใจให้ปราศจากความฟุ้งซ่านวุ่นวาย มันไม่อยากทำ มันหนัก อืดอาด เหนื่อยหน่าย แน่ เนี่ยมันหนักอย่างนี้ ทีนี้เมื่อเราพยายามตะเกียกตะกาย พยายามบึกบืนหลายครั้งหลายหนเข้าไป ผลก็ค่อยปรากฏขึ้นมา นั่นแหละเรียกว่าธรรมเข้าแทรกถึงใจโดยลำดับลำดับ แล้วจิตก็จะค่อยเบาตัวขึ้นมาเรื่อยๆ ทำความเพียรก็คล่องแคล่วแกล้วกล้า สติปัญญาค่อยๆเกิดขึ้นเกิดขึ้น กิเลสค่อยหลุดลอยไป หลุดลอยไป ใจของเราก็ค่อยเบาขึ้น เบาขึ้น เบาขึ้น ผ่องใสขึ้นมาโดยลำดับ สติปัญญาพอ ยิ่งมีความขยันหมั่นเพียรที่จะคิดจะอ่านไตร่ตรอง ความภาคเพียรทุกด้านดีตามตามกันไปหมด เนี่ย จิตมันเบาขึ้นมาแล้ว เบาขึ้นโดยลำดับลำดับจนกระทั่งชำระได้หมด ที่นี้จะเรียกอะไร ประเสริฐยิ่งกว่าจิต จะเอาอะไรมาเทียบเทียมจิตนี้ไม่มีเลย เนี่ย ที่ว่าเยี่ยมก็เยี่ยมที่สุด ดีที่สุดก็คือจิต เลวที่สุดก็คือจิต เมื่อชำระได้แล้ว ดีที่สุด ไม่มีอะไรเสมอ เหมือนในโลกนี้ เป็นแก้วสารพัดนึกอยู่ภายในจิตใจ เนี่ย ศาสนามีความจำเป็นอย่างนี้ มีศาสนาเท่านั้นที่จะฉุดลากเป็นเครื่องมือที่ทันสมัย ฉุดลากจิตใจออกจากหล่มลึกของอำนาจแห่งกิเลสทั้งหลาย ให้พ้นตัวหลุดลอยออกมาได้เป็นลำดับลำดับ ไม่มีสิ่งอื่นใด พุทธังสรณังคัจฉามิ ผู้ได้ปฏิบัติธรรมทั้งหลาย จนมีความซาบซึ้งภายในธรรมแล้ว จึงเข้าถึงใจ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ถึงใจ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถึงใจ อยู่ที่ไหนพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ปรากฏว่าสถิตอยู่ที่ใจนี้เลย ถึงใจตลอดเวลา คำว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปเป็นเวลานานเท่านั้นเท่านี้ไม่มีความหมายอะไรเลย ท่านไม่สนใจให้เสียเวล่ำเวลาเพราะธรรมะอันแท้จริงคืออะไร พุทธะอันแท้จริงคืออะไร สังฆะอันแท้จริงคืออะไร คือธรรมที่ปรากฏเด่นชัดอยู่ ภายในจิตเราจิตท่านนี้เท่านั้น ธรรมกับใจนี้เป็นฉันใด พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็เป็นฉันนั้นเท่านั้น ไม่มีอะไรที่จะพูดให้ให้ยืดยาวยิ่งกว่านั้น เพราะมันตะครุบเงา เอาตัวจริงก็คือว่าพุทธะอันนี้ฉันใด พุทธะพระพุทธเจ้าฉันนั้น พุทธะอันนี้จะอันตรธานสูญไปไหม นี่มันรู้อยู่ในตัวแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าเป็นยังไง มันก็หมดปัญหา ธรรมะแท้จริงคืออะไร มันก็อยู่ที่ใจนี้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันหมด พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยหลักธรรมชาติแล้ว คือธรรมทั้งแท่ง อยู่ภายในใจของผู้บริสุทธิ์นั้นเท่านั้น ผู้นั้นจึงไม่มีความสงสัยแม้แต่น้อยในเรื่องพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จะไม่เคยเห็นพระองค์ก็ตาม ไม่เคยเห็นพระสงฆ์อรหันต์อรหันต์เหล่านั้นที่เป็นสาวกนั้นก็ตาม อันนี้แลเป็นสักขีพยานให้ทราบชัดว่า พระพุทธเจ้าคืออะไร พระธรรมคืออะไร พระสงฆ์คืออะไร เวลานี้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์สถิตอยู่ในที่เช่นไร แล้วอันนี้ที่เช่นไร อยู่ในที่เช่นไร อันนี้รู้รู้ยังไงวิเศษวิโสยังไงบ้าง เป็นธรรมชาติยังไงบ้าง อันนั้นก็เป็นธรรมชาตินั้นเหมือนกัน เนี่ย จึงหาที่สงสัยไม่ได้ เนี่ยแหละเข้าถึงพุทธธรรมสังฆะแท้ เข้าถึงที่ใจ เมื่อกิเลสหลุดลอยไปหมดแล้ว มีแต่ธรรมชาติที่อัศจรรย์นี้เท่านั้น อยู่ภายในจิตใจ นี่แหละที่เรียกว่าจิต ทำให้ประเสริฐก็ประเสริฐ ประเสริฐได้อย่างนี้ แต่ก่อนที่ยังไม่ประเสริฐก็เรียกว่ามันโง่ที่สุด ก็คือจิตดวงนี้ ผู้ที่ทำให้โง่นั่นแหละ มันถึงได้โง่ มันมีสิ่งที่ทำให้โง่ ธรรมชาติที่โง่นั่นแหละ มันอยู่บนหัวใจของของเรา มันถึงได้โง่นะ ถ้าอันนั้นออกแล้วจะว่าโง่ว่าฉลาดมันก็ไม่มีปัญหาที่จะพูดกัน รวมอยู่ที่นี่ โลกทั้งโลกจะมีความสงบร่มเย็น ก็เพราะใจที่ได้รับการอบรม ซึ่งเป็นผู้พาดำเนินงานทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งส่วนร่างกายและส่วนวาจา ที่เอียงไปทางไหน กระดิกพลิกแพลงไปทางไหน ส่อออกมาจากใจผู้บงการ บงการถูกหรือผิดจิตได้รับอารมณ์อย่างไรบ้าง การแสดงออกจะเป็นไปตามความอบรม ถ้าไม่ได้อบรม ไม่มีเหตุมีผล มีแต่กิเลสเต็มหัวใจแล้ว ใจดวงนี้จะพาให้ร้อนมากมายก่ายกอง ยิ่งมีอำนาจวาสนามากเท่าไหร่ ยิ่งพาคนอื่นให้เดือดร้อนมากมายก่ายกอง เพราะใจดวงนี้ โลกที่ร้อน ร้อนเพราะใจดวงนี้พาไปร้อน ใจดวงนี้กระสับกระส่ายระส่ำระสาย หาที่ยึดที่ถือไม่ได้ อะไรก็ว่าจะดี อะไรก็ว่าจะดี มันให้เกิดความโลภโมโทสันไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง จะกว้านเอาโลกมาอยู่ในอำนาจของตัวเอง ทั้งทั้งที่อำนาจของเราไม่มีเลย มีแต่ความรุ่มร้อนเต็มหัวใจก็จะเป็นผู้ครองอำนาจในโลกนี้ โลกจึงได้ร้อนเพราะเจ้าอำนาจของกิเลสนี้ มันเป็นตัวร้อนอยู่ภายในจิต โลกจะหาความร่มเย็นไปได้เพราะอำนาจกิเลสนี้เป็นไปไม่ได้ นอกจากเพราะอำนาจแห่งธรรมเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงควรปฏิบัติธรรม ให้มีความร่มเย็นภายในจิตใจของเราถึง โลกจะร้อนก็ตาม ถ้าใจของเรามีเย็นอยู่แล้ว เราก็สบาย อยู่ในท่ามกลางแห่งความร้อน ขอให้ทุกท่านนำไปพินิจพิจารณาให้มีความเข้มแข็ง เอาให้ดี จิตใจไม่มีป่าช้า อย่าลืมข้อนี้ก็แล้วกัน เคยสมมุติกันมานมนานแล้วว่าตาย ตายนะ เอาให้เห็นความจริงของความตาย เอาให้ถึงจิตนั่นแหละ จิตตายจริงๆเหรอ พอถึงนี้แล้วมันก็หมดลงหนองอ้อ อ๋อ เป็นอย่างนี้เองเท่านั้น